สวัสดีครับผม มื้อนี้ วันที่15กันยาเนาะครับ2565ผมสิพามาเบิง ลูกๆชุดกระต่ายสีป่าพื้นเมืองเนาะครับ กระต่ายพื้นเมืองสีป่าตอนนี้ก็คือเริ่มใหญ่แล้วเนาะครับได้เกือบๆสิเข้า4เดือนแล้วครับได้3เดือนกว่า ที่ว่าออกลูกมาทั้งหมด11โตวเนาะครับ แม่หนึ่ง10โตวแล้วก็แม่หนึ่งอีกตัวหนึ่งเนาะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ลูกโทนเนาะครับ นี่ครับ ลูกโทนจะเป็นตัวนี้ สี ออก จืดๆเนี่ยจักหน่อยนะครับแต่ว่าพวกนี้ก็คือสีคือพอทั้งหมดเนาะครับ ส่วนแม่นั่นเนาะครับ แม่นั่นก็คือ ม่านแล้วเนาะครับ ม่านตัวใหญ่ม่านใหญ่เติบแล้วใกล้สิคลอดแล้วเนาะ แล้วก็ที่ว่าสีดำจมูกขาวทะลุมาตัวหนึ่งก็สิเป็นตัวนี้ ส่วนแม่ที่เพิ่นคลอดก็คือเพิ่นบ่ทันคลอดจักเทื่ออยู่เนาะครับ ลูกๆยังอยู่หลายหรือว่าผสมบ่ติดหรือว่าจั่งใดเพราะว่า รอบที่แล้วก็คือ แม่มันนี่ กัดขนเนาะครับ แม่กัดขนแต่ว่า บ่คลอด คือตัวใหญ่แห้งครับ นี่ครับ อายุ3เดือนกว่าสิเข้า4เดือนวันที่28เดือนนี้สิครบอายุ4เดือนเต็มเนาะครับ ยังบ่ทันได้แยกเพศอยู่ว่าอายุ4เดือนแล้วใกล้สิ4เดือนแล้วบ่ฮู้ว่าตัวแม่จักตัวว่าตัวผู้จักตัวเนาะครับ ผมก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับหายไปโดน <laughs> ผมไปเฮ็ดเวียกเนาะครับแม่ผมเป็นผู้เลี้ยงผมก็บ่ค่อยได้อัปเดตให้เบิ่งปานใด ห่างหายไป2เดือนแล้ว แต่ยังอยู่ครบทุกโตเด้อครับบ่ มีการสูญเสียจักโตเลยครับชุดนี้ คือ โตใหญ่แล้ว ลักษณะสีลักษณะพันธุ์เนี่ยก็คือ เป็นที่น่าพึงพอใจอย่างสูงเนาะครับ นี่ครับกระต่ายลูกโทนนี่ว่าหน้าผากเพิ่นสิเป็นจุดขาว ครับกระต่ายโทน มันก็สิกินเหยื่อกินอาหารดีเนาะครับ อันนี้ก็คือให้อาหารเป็นตอนเช้าเนาะครับ บ่ทันได้แยกเพศอยู่ว่าได้ตัวผู้จักตัวตัวแม่จักตัว ผมว่าผมสิแยกออกจากแม่อยู่ครับ เพราะว่า มันหลายหลายแล้วผมย้านแม่มันยังอาจสิยังกินนมแม่ เพราะว่าผมเห็นแม่มันยังมีฮอยดูดนมอยู่แหมครับ แม่ยังมีฮอยดูดนมอยู่ อาจสิเป็นเพราะลูกยังกินนมแม่อยู่หรือว่าจั่งใดผมก็บ่รู้เพราะว่าปกติมันน่าสิหย่านมช่วงประมาณเดือนหนึ่งถึง2เดือนเนาะครับ แต่ตัวนี้อายุ3เดือนกว่าแล้วผมยังเห็นฮอยดูดอยู่แหมครับ ก็อาจสิเป็นที่มาของการที่บ่ผสมเพิ่มหรือว่าจั่งใดผมก็บ่แน่ใจ ผมก็สิแยกออกคือเก่าแหละครับ ผมว่าสิแยกออกไว้ให้มันอยู่ผู้หนึ่งแม่สองคือเก่าครับ ก็คือใส่พ่อพันธุ์ตัวเก่า แต่ว่าชุดลูกๆเนี่ยสิแยกออก ก็สิคัดพันธุ์ว่าตัวใดสิขยายเนาะครับ ก็คือประมาณ6เดือนครับจั่งสิคัด อันนี้ก็คือเบิ่งไปก่อนเนาะครับ เพราะว่าตอนนี้อายุ4เดือน เกือบๆ4เดือน อีกประมาณ2เดือน ก็สิได้คัดพันธุ์ผสมเนาะครับ เพราะว่าเดือนที่7ก็น่าสิผสมได้เนาะครับ ผมสิกระต่ายชุดนี้ ผมว่าสิให้ครบอายุจัก7เดือน ผมจั่งสิผสม นี่ครับ ให้เบิ่งลูกโทน ลูกโทนสีมันสิบ่เข้มปานใด ครับ อันนี้ตัวสีดำครับ ที่ว่าทะลุออกมาจมูกขาว ก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ คือ ห่างหายกันไปโดน ผู้ลางคนก็สิสงสัยว่า เซาเลี้ยงแล้วบ่คือบ่เห็น อัปเดตให้เบิ่งแหน่ว่ากระต่าย ไปฮอดไสเนาะครับ ผมก็ ไปเฮ็ดเวียกอยู่ ในเมืองเนาะครับ ผมก็ได้กลับมาเดือนละเทื่อเดือนแหน่ก็เอ้ยรอบแหน่ก็2เดือนเทื่อเนาะครับ แม่ผมเป็นผู้เลี้ยงให้เลาก็ บ่รู้ถ่ายบ่รู้หยังดอกครับ คอกก็สิเป็น คอกดินเด้อครับพี่น้อง คอกดินก็คือว่าผมเอาตะข่ายปูข้างใต้ บางเทื่อมันก็ผุเนาะครับตะข่ายมันผุมันก็สิขุดแหน่จักหน่อยครับ แม่ผมเลาเอาแป้นเอาไม้เศษเอาหยังมาทับไว้บ่ให้มันขุดลงไปเนาะครับ ผมว่าผมสิเทปูนมาคิดไปคิดมาคือ ผมว่าคอกดินมันบ่มีกลิ่นแหมครับ มันซับกลิ่นได้ดี คอกดินมันซับกลิ่นได้ดีแล้วก็ คือขี้มันบ่มีกลิ่น ผมว่ามันสะอาดมันบ่มีขี้กาก มันบ่มีเชื้อราแหมครับ ผมว่ามันเป็นที่น่าพึงพอใจ กว่าคอกปูน ผมลองคอกปูนแล้วมันชื้นครับ ที่ว่าผมเอานิวซีแลนด์ไวท์ครับ ไปใส่คอกมันบ่มีการซึมซับเนาะครับ เพราะตัวนี้สิฉีดจุลินทรีย์น้ำหมัก EM เนาะครับ ฉีดประมาณ 2 อาทิตย์หรือว่า 3 อาทิตย์เนี่ยสิฉีดเทื่อหนึ่งเนาะครับ ก็ฉีดบ่หลาย ราดประมาณคุหนึ่ง ผสมน้ำสองสามฝาแล้วก็ราดคุหนึ่ง มันก็สิซับกลิ่นเนาะครับ เพราะมันเป็นพื้นดิน ผมว่ามันตอบโจทย์สำหรับการเลี้ยงรวม สำหรับคนที่บ่มีเวลาได้มาทำความสะอาด จั่งแม่ผมลาวเลี้ยงผู้เดียวเนาะครับ กระต่าย 30-40 โตจั่งซี้ มันก็ตอบโจทย์ในเรื่องการทำความสะอาด แล้วก็สกปรกก็บ่สกปรกเนาะ เพราะว่ากระต่ายบ่มีเป็นโรคไรหู บ่มีเชื้อราจักโตแหมครับ ก็คือชุดลูกๆที่ออกมานี่ 3 เดือนกว่านี่ สิเข้า 4 เดือน บ่ทันได้ฉีดยา บ่ทันได้หยอดยา บ่ทันได้หยังอยู่ครับ ก็คือผมมาเบิ่งแล้วบ่มีเชื้อรา บ่มีหยังจักโตเลยครับ ผู้ลางคนก็สิ <laughs> สงสัยเนาะว่าพ่อเป็นตัวใด นี่ครับพ่อมัน ลูกมันนี่ใหญ่กว่าพ่อแล้วเด้ครับ <laughs> นี่ครับพ่อพันธุ์ ลูกนี่ อันนั้นแม่ ลูกๆก็คือใหญ่กว่าพ่อแล้วครับ ตัวนี้บักขุนเทืองเนาะครับ บักขุนเทืองนี่เสียชีวิตแล้ว บักขุนเทืองนี่ได้ลูก 10 โต บักขุนเทืองนี่ได้ลูกนี่ ตัวนี้ ได้ลูกสีต่างเนาะครับ ได้ลูกที่ว่าลูกสอดลูกเดียวอะ ได้มาตัวเดียวนั่น สีมันสิบ่ค่อยเข้ม บ่ค่อยเป็นออกสีป่าชัดปานใด
หลายไข่บ่
บัดนี้ก็เลยว่า ผมก็เลยว่ามันตายไปตัวหนึ่ง มันก็ยังอยู่สอง เอ้ย มันก็ยังอยู่ตัวหนึ่งเนาะครับ
ได้จักไข่ 10 ไข่
ได้อยู่ 10 11
11
11
มันใหญ่ส่ำแม่มันเลยตัว
ใหญ่ มันใหญ่กว่าพ่อมันเหรอแม่
ซุ่มลูกมันได้
ซุ่มนี่แม่นซุ่มลูกมันเหมือนพ่อมัน พ่อมันสิน้อยๆ ไหม นี่ โอเคเนาะครับ ผมมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้เนาะครับผม เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ